สวัสดีครับ อู๋ดูที่ครับ วันนี้ผมอยู่ที่หาดชะอำ ไม่ต้องแปลกใจครับผมมารีวิวที่ดินเหมือนเดิม แต่ว่าที่ดินแปลงนี้ต้องบอกว่าใกล้หาดชะอำเพียง สี่ กิโลเมตร ไปดูกันครับว่าสวยขนาดไหน ตอนนี้เรากลับจากหาดชะอำนะฮะกำลังจะเข้าที่ดิน ซึ่งผมก็ผ่านชุมชน ด้านหลังผมนู่นนะฮะจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะมีโลตัสนะฮะ แล้วก็ด้านนู้นเป็นปั๊มน้ำมันพีที ซึ่งถือว่าครบวงจรเลย คืออยู่แถวนี้ใช้ชีวิตสบายเลยครับ ห่างจากเนี้ยประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูที่ดินกันปะ ตอนนี้เรามาดูพื้นที่บริเวณรอบๆนะครับ จุดสำคัญสำคัญที่ห่างจากโครงการบ้านในสวนสวยเนี่ยเพียงหนึ่งกิโลครึ่งเท่านั้น ก็จะพบกับหาดบางเกตตรงนี้ครับ เป็นหาดที่แบบเหมือนเหมือนคล้ายๆหาดส่วนตัวครับ สงบร่มรื่นสำหรับใครที่อยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจบริเวณใกล้ๆที่ดินของเรานะฮะสามารถปั่นจักรยานมาได้เลย ใกล้มากไม่เหนื่อยเลยฮะแล้วดูทะเลน้ำใสมาก ดูฮะ ตอนนี้นะครับผมอยู่หน้าโครงการบ้านในสวนสวยนะครับ ที่ชะอำเพชรบุรีนะครับ อยู่กับคุณพ่อพรเทพสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และนี่ทีมงานครับนี่คุณจา
สวัสดีครับ จา Marketing ครับ
และนี่ก็
พี่นฤดีค่ะ
อ่าใครมาดูโครงการนะครับ ก็จะเจออ่าพี่ๆทีมงานเหล่านี้นะครับ คอยต้อนรับอยู่นะครับ ที่ดินแปลงนี้คุณพ่อ
ครับ
มีทั้งหมดกี่แปลง
เอ่อทั้งหมดยี่สิบยี่สิบห้าแปลงครับ
ยี่สิบห้าแปลงพื้นที่เริ่มต้นครับพ่อ
พื้นที่เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งงานขึ้นไปครับหนึ่งงานร้อยตารางวาขึ้นไป
หนึ่งงานนะครับ ถึงใหญ่สุด
ถึงหนึ่งไร่ครึ่งครับ
ถึงหนึ่งไร่ครึ่ง
ครับ
ราคาเริ่มต้นคนอยากรู้แน่นอน
สองพันห้าร้อยบาทครับ
สองพันห้าร้อย บาท
ใช่ต่อตารางวาใช่ครับครับ
รวมค่าโอนแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่ดินจะสวยขนาดไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตขอดูหน้าโครงการหน่อยพ่อ
ได้ครับ
ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะไปดูกันดีกว่า
ได้ครับ
นี่ หน้าโครงการ
เนี่ยประปาเพิ่งมาลงเมื่อไม่กี่วัน
โอ้ประปานี่มาลงแล้ว
ใช่ครับ
เป็นของส่วนภูมิภาค
เอ่อส่วนภูมิภาคครับ ประปาน้ำจะดีมาก น้ำไหลแรง
ก็คือ ประปาส่วนภูมิภาคก็คล้ายๆกับประปาที่ใช้กรุงเทพเลยฮะ
ใช่
แบบได้มาตรฐานทุกอย่าง
นครหลวงใช่มาตรฐาน
โอเคตะกี้ระหว่างที่ผมขับมาจากชายหาดชะอำ
ครับ
ก็จะมีร้านสะดวกซื้อเซเว่น
ครับ
ซี เจ นะฮะโลตัส
โลตัส ฮะ
ปั๊ม พี ที
ครับ
อยู่ที่นี่ไม่มีเหงาแน่นอน ไม่ต้องกลัวอดแน่นอนนะครับ
ใช่ ฮะ
งั้นผมขออนุญาตไปดูที่ดินเลยนะพ่อนะ
ได้ครับ
ไปไปดูกันดีกว่า อดใจไม่ไหวแล้ว <laughs> สวย อันนี้เป็นแปลงแรกที่ที่เราจะมาดูนะพ่อเนาะเป็นแปลง เอ แปด
ใช่ครับ
อ่ะมาดูกันต่อครับนี่ฮะตอนนี้อยู่หน้าแปลง เอ แปด นะแต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นคือทำไมถนนกว้างมากมันมันเกินหกเมตรแน่นอนพ่อที่ผมเห็น
ครับ ถนนแปดเมตรครับ
แปดเมตรแล้วก็ลักษณะถนนเป็นยังไงครับ
ใช่ครับ อ่า หินคุกบดอัดนะฮะ
ปกติถ้าเป็นหินคลุกธรรมดามันจะมีโอกาสยวบอันนี้คือทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่ผสมแล้วก็บดอัดเข้าไป
ใช่ใช่ ใช่
มาทำให้แน่นมากครับอ่ามาดูแปลงแรกครับพ่อ
ใช่ครับ ครับ
อันนี้เรียกว่าแปลง เอ แปด เนาะ
ใช่ครับ
แปลง เอ แปด ขนาดเจ็ดร้อยตารางวา
ใช่ครับ
เอ๊ะอันนี้คืออะไรพ่อ
เอ่อ ผมทำคลองไส้ไก่ฮะ แล้วก็ทำโคกหนองนาให้ ให้ลูกค้า เป็นตัวอย่างให้ลูกค้าว่า ซื้อที่หนึ่งไร่กว่าเนี่ย
อืม
เราจะพัฒนายังไงโดยที่ไม่ต้องถมดิน อ่าแล้วก็จะขุด
อ๋อ
รูปหัวใจเพื่อจะเอาดินมาทำโคก
อ๋อ
เป็นที่ปลูกบ้าน
แสดงว่า
ใช่ครับ
แสดงว่าถ้าสมมติว่าซื้อที่ดินกับคุณพ่อ
ใช่ครับ
จะได้ขุดบ่อให้ด้วย
อ่า มาคุยกันครับ ไอ้เรื่องการที่เราจะขุดโคกหนองนาเนี่ยมาคุยรายละเอียดกันใช่ครับครับ
แถมอ่ะเรียกว่าแถมแล้วกันโอเคเป็นของแถมนะ
ครับ
ขุดโค้งของนาฟรีนะฮะสำหรับ เอฟ ซี อู๋ดูที่นะครับอ่าโอเคอันนี้แปลงแรกนะแค่น้ำจิ้มนะไปดูข้างในต่อไป อันนี้ต้นตาลของ
ธรรมชาติเลยครับ
ธรรมชาติเลย
เราถึงได้ตั้งว่าบ้านในสวนสวยนี่หมายถึงสวนต้นตาลสวยนะฮะ
อ๋อ
<laughs> เอ สี่ เนี่ยสามร้อยตารางวาเป็นนี่ก็สวยยังอยู่นะฮะ
เอ สี่
ครับ แล้ว background ด้านหลังด้วย
เอสี่ สามร้อยตารางวา
ดูด้านหลังแปลงเลย
นู่นนะฮะ
อ่า สมมติเราปลูกบ้านเนี่ย ต้นตาลเป็นแถวหมดเลย
อืม
ถ้าถ่ายรูปบ้านออกมาเนี่ย
อ่าเดี๋ยวผมยืนดูให้ดู background นู่นนี่นี่แปลงนี้ยังอยู่นะ เนี่ยพ่อ
เอสี่ ครับ สามร้อยตารางวา
เอ สี่
ครับ สามร้อยตารางวายังอยู่นะครับ
เดี๋ยวนะต้นตาลนี้อยู่ในพื้นที่เราปะ
อ่า ที่เห็นไกลๆไม่ใช่ฮะ ของเราจะอยู่สองต้นนี้
อืม สองต้นนี้
ใช่ ต้นนั้นอีกต้น
อ๋อก็คือแปลง เอ สี่ เนี่ยจะมีสองต้น
ใช่ครับ
แล้วก็มี background
background
เป็นบรรยากาศนะต้นตาลดูฮะเราไม่ต้องดูแลเองด้วย
<laughs>
เออไม่ได้อยู่ในพื้นที่เรานะฮะ
ครับ
สวยงาม
ได้วิวเฉยๆนะฮะ
ได้วิวชิวๆเลย นะฮะอันนี้คือตารางวาเท่าไหร่ครับ
ตรงนี้ตารางวา สองพันห้า
สองพันห้าเอง
แล้วของผมเนี่ยผมจะไม่มีค่าโอนไม่มีบวกค่าอันนู้นอันนี้เปียปาถาผมไม่มีนะคือล้วนๆกันเลย
อ่า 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 จบเลย
ใช่ครับ
สามร้อยตารางวาตารางวาสอง สองพันห้าเท่ากับเจ็ดแสนห้านะแม่เนาะ
ใช่ ใช่ครับ
เจ็ดแสนห้าไม่แพงนะคืออันนี้แค่น้ำจิ้มนะ เดี๋ยวไปดูแปลงอื่นอีกใครชอบอันไหนเลือกอันนั้นนะ
<laughs> ครับเพราะว่าขายไวมากเพราะว่ามีมีคนเข้ามาดูอาทิตย์หนึ่งอ่ะขายได้สามแปลงสองสามแปลง
อืม
ทุกอาทิตย์
ตอนนี้เราอยู่ที่โซน B ครับโซน B ตะกี้เราไปโซน A เนาะคราวนี้มาโซน B
ครับแปลงนี้
ผมชอบตรงนี้
ใช่
เพราะข้างหลังเนี่ยดงตาลเลย ดงตาลเลย
<laughs>
ขนาดเท่าไหร่พ่อ
สองสี่สามตารางวาครับ
สองร้อยสี่สิบสามตารางวาราคาเท่ากันเลย สองพันห้าร้อย
ใช่ครับสองพันห้า
โอ้โห ถ้าใครอยากจะได้แบบอ่าเงียบสงบหน่อยเข้าไปลึกหน่อยตรงนี้เลย
ครับ ครับ
นะฮะข้างหลังเป็นต้นตาลด้วย
ใช่
ไปดูโซน C กันครับว่าจะสวยงามขนาดไหนมาดูป่ะ มาถึง เฟสสุดท้ายละเรียกว่า โซน C
ครับ
นะฮะโซน C ก็ยังพอมีเหลืออยู่พ่อ
มีครับมี
นี่
โดยเฉพาะแปลงนี้เลยนะ สี่แปด
ซีแปด
สี่แปด หนึ่งไร่ครับ
ครับ
แปลงนี้หนึ่งไร่
หนึ่งไร่
เรามีโคกให้แล้วก็มีมีหนองให้
อันนี้ทำให้แล้วด้วย
ทำแล้วครับ
เอ้ยเดินมาดูกันหน่อยสิโธ่นี่โคกเรา ขออนุญาตนะพ่อ
เอาเลยโคกที่ทำไว้สูงเลย
อันเนี้ย ถ้าตามจุดประสงค์พ่อคือปลูกบ้านบนนี้
ใช่ครับ
หรือเป็นบ้านพักอะไรก็ว่านไป
อ่าตรงนี้เป็นบ้านแบบว่าไว้ไว้ชมไว้ชมสวน
โอ้ย
นะก็จะเน้นว่าไม่ไม่ใหญ่มากเป็นบ้านชมสวนให้สูงหน่อย
มาดูดิ คือสูงแล้วแบบมันเห็นวิวเว้ย
ใช่
สวย
แล้วก็ดินก็ไม่ได้เอามาจากไหนก็เอาจากขุดจากตรงที่เรานี่แหละ
อ่า
มันก็จะได้เห็นภาพว่าเออเราไม่ต้องไปถมหรืออะไรเงี้ย
อู้ดีดีพ่อตรงนี้
แล้วก็ทำให้สูง
ดูฮะ แล้วก็มีบ่อ บ่อตรงนั้น
อ๋อน้ำใช้ได้
อันนี้ก็ขุดให้นะฮะ
ใช่
ตาน้ำลึกไหมพ่อที่นี่
เออไม่ลึกเนี่ย เนี่ยดูหน้าแล้งสุดนะก็ยังมีน้ำอยู่
อ๋อนี่คือประมาณสามเมตรครึ่งได้ไหมพ่อ
ใช่ใช่
ประมาณสามเมตรครึ่งมาตรฐานก็มีมีตาน้ำแล้วครับตรงนี้
อ่าใช่ คือถ้าน้ำหน้าแล้งเนี่ยเราเราใช้ได้น้ำในพื้นที่ได้เลย
โอ้โห อืม ก็นี่ฮะเป็นโครงการบ้านในสวนสวยชะอำนะครับซึ่งเหลือ อีกประมาณนึงล่ะแล้วก็โครงการต่อไปไม่รู้ว่าจะหาได้อีกเมื่อไหร่
<laughs> จะหาได้สวยขนาดนี้ไหม
ใช่เริ่มต้นเพียง สองพันห้าร้อย บาทต่อตารางวานะ
ใช่ ใช่
มีพื้นที่ขนาดเล็กสุดคือเท่าไหร่พ่อ
ร้อยตารางวา
หนึ่งร้อยตารางวาถึงประมาณหนึ่งไร่
อ่าหนึ่งไร่ครึ่ง
หนึ่งไร่ครึ่งก็มีนะฮะก็แล้วแต่แล้วแต่กำลังทรัพย์แล้วกัน
ครับ อ่า
นะฮะอย่างที่บอกไป คือเวลาเราชอบแล้วเราต้องจองค่าจองยังไงพ่อ
ก็จองมาถูกใจนะฮะจองหนึ่งหมื่นบาทครับ
จองหนึ่งหมื่นบาท
ใช่ครับ
ทำสัญญาเหรอพ่อ
ทำสัญญา สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสิบวันครับ
ภายในสิบวันหลังจากจอง
ใช่ใช่
อ่าก็เราก็นัดโอนโอนได้เมื่อไหร่พ่อ
ก็ภายในสองสองเดือนเนี่ยฮะ
ภายในสองเดือนโอนได้เลย
แล้วโอนค่าโอนเราก็ไม่เก็บนะครับฟรีช่วงนี้ฟรีค่าโอนนะครับอ่าบอกว่ามาจากคุณอู๋เนี่ยพิเศษให้
อ่า ครับ ครับ มาจากอู่ดูที่
ลดแปลงละหนึ่งหมื่นนะครับ
ลดอีกแปลงละหนึ่งหมื่น
ใช่ครับ
มาจากอู่ดูที่พิมพ์พิมพ์มาบอกเลยนะว่ามาจากอู่ดูที่ลดให้แปลงละหมื่นนะฮะ
<laughs> พิเศษเลยครับเพราะว่าถูกใจเขา
นี่ขอบคุณครับ แล้วก็ บ่อโคกหนองนาขุดให้ฟรีด้วยแต่ว่าจะปรึกษาพ่อก่อนนะว่าจะขุดแบบไหน
ใช่ครับ ใช่ ใช่
นะฮะวันนี้ขอบคุณมากๆครับพ่อครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่จ้าครับขอบคุณแม่ครับ ใครสนใจนะครับจะมาชมที่ดินก็แอดมาที่ แอท เอ ยู แอล เอ เอ็น ดี แอทอูแลนนะครับมีแอดนำหน้าด้วยหรือโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า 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 สาม หก เก้า นะครับ ทีมงาน บ้านในสวนสวย ที่ชะอำแห่งนี้จะต้อนรับครับนี่ครับ
ครับเชิญเชิญทุกคนนะครับ
อ่าเชิญครับ
แล้วก็ที่พิเศษอะไรอย่างเงี้ยหาหาไม่ได้อีกแล้วนะฮะ
อ่า
ผมบอกตรงๆเลยทำมา ยี่สิบ ปีไม่เคยเจอสวยขนาดนี้มาก่อน
อ่าโอเคขอบคุณพ่อมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ